สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็มีเหรียญสวย น่าเก็บน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่มหาศิลามาให้ดูให้ชมกันนะครับ <coughs> อันนี้ทำ เลี่ยม ทองอิตาลีมานะครับสวยๆเลี่ยมกันน้ำให้ด้วย ผิวสวยมากๆนะครับพระองค์นี้ <coughs> พระองค์นี้ผิวสวยมากนะครับ ผิวสวยจริงๆนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งนั้นนะครับ <coughs> สภาพ 100% เลยนะครับตรงนี้ผิวลุ้งนะครับ สวยมากนะครับ นะ <coughs> เหรียญนารายณ์จักรนะครับ ตรึงไตรภพนะครับ <coughs> นารายณ์จักรก็คืออาวุธของพระนารายณ์นะครับ หรือว่าพระ วิษณุนะผู้เป็นใหญ่ เหนือผู้ใดในสามโลกนะครับ ผู้ปกปักรักษาโลกนะครับ เป็นหนึ่งในสามเทพเจ้า ตรีมามูรตินะครับ ได้รับการเคารพบูชาในฐานะ เป็น เจ้าสูงสุดนะครับ <coughs> นี่สุดยอดเลยนะครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับพี่ๆนะ ถ้าใคร นะครับ ยังไม่มีก็หาเก็บหาเอาไว้ใช้ได้นะครับ <coughs> พิธีดีนะครับ สร้าง ออกปี 67 นะครับ ออกปี 67 นะครับ <coughs> มีภาษาจีน นะครับ ด้วยนะครับ ซินเซี่ยงซื่อเฉิงนะครับ สมหวังทุกประการนี่นะครับ สวยมากนะครับ <coughs> นะครับ นะครับ ยันนะครับ คือยันมหามงคลนะครับ ยันชั้นสูงของหลวงปู่ทรงเมตตาเขียนมอบให้นะครับ พร้อมทางกำชับให้ผู้สร้างนะครับ คุณนุ นะครับ ใช้ยันลายมือหลวงปู่นี้นะครับ นี่นะครับ <coughs> พิมพ์ปั๊มลงไปในเหรียญนะครับ มองดูครั้งแรกก็งงๆแต่ อาจารย์ต้อมท่านได้ส่งเมตตาอ่านและแปลความหมาย ให้ อันนี้ต้องรอผู้สร้างมาแจ้งเปิดตัวเหรียญ จริงนะครับ บอกได้เลยว่านะครับ หลวงปู่นะครับ ท่านลึกซึ้งมากจริงๆนะครับ เมตตาลูกศิษย์นะครับ ของท่านมากสุดๆนะครับ ขนาดพระอาจารย์ต้อมท่านยัง <coughs> ย้ำชัดเจนว่าพุทธคุณนะครับ ครอบคลุมทั้งสามภพพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ กล่าวมาแบบนี้พิมพ์ นะครับไปอ่านนะครับ <coughs> พิมพ์ไปอ่านไปยังขนลุกนะครับปลื้มใจแทนผู้สร้างจริงๆนะครับ นี่